มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน 10 จังหวัดที่มีจำนวนผู้ติดโควิดเยอะที่สุดวันนี้ อัปเดตต่อเนื่องเกาะติดสถานการณ์วันนี้ 24 พฤศจิกายน 2564 เกาะติดความคืบหน้า 10 จังหวัดติดโควิดสูงสุดครับ จากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด หรือศบค ตรวจสอบอัปเดต 10 จังหวัดอันดับพบผู้ติดโควิดสูงสุด จำนวนผู้ติดโควิดในประเทศรายใหม่ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ตรวจสอบ 10 จังหวัดอันดับ 1. จังหวัดกรุงเทพมหานคร 2. จังหวัดสงขลา 3. จังหวัดนครศรีธรรมราช 4. จังหวัดเชียงใหม่ 5. จังหวัดสุราษฎร์ธานี 6. จังหวัดสมุทรปราการ 7. จังหวัดชลบุรี 8. จังหวัดปัตตานี 9. จังหวัดยะลา 10. จังหวัดตรังครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ